สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระดูกหมูทอดกับหม้อทอดไร้มันนะคะ อันนี้คือหมูล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หมักซอสหอยรสดีแล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ โดยความชอบใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ จะหมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันต่อ นี่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้ไฟอยู่ที่ 200 นะคะ แล้วก็ปกติก็จะประมาณ 20 นาที แต่ว่าเราจะตั้ง 10 นาทีก่อนนะคะ รอให้เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วจะกลับอีกด้านค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมากลับอีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างหนึ่งก็เริ่มสุกแล้วค่ะ กลับให้มันได้ทุกตัวนะคะ ทุกชิ้นนะคะ อีก 10 นาทีนะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ